สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ก็จะมาให้เคล็ดลับอย่างหนึ่งก่อนที่จะมา ให้วิธีการบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศ คือถ้าใครที่กำลังทุกข์ใจร้อนใจเรื่องกับเกี่ยวกับเงินอยู่นะพี่อยากจะให้ทุกคนเอาเงินที่มีอยู่ค่ะ เอามาดูแล้วก็อธิษฐานจิตนะคะ โดยใช้คำว่าขอบคุณค่ะนะคะใช้คำว่าขอบคุณแต่เราขยายหัวกระถางหัวใจยกตัวอย่างเช่น คุณต้องการให้ตัวคุณหาเงินมามาได้เนี่ยมาทำอะไรนะคะ ก็ถ้าเชื่อหน่อยเถอะนะคะ อยากจะให้เชื่อเหมือนเหมือนแฟนเราเนี่ยเราบอกให้เขาทำก็อาจจะไม่เชื่อนะคะ ถ้าวันนี้ทุกคนเชื่อและจะทำให้ทุกคนดึงดูดเงินได้ ทุกคนจะเอาไหมนะคะ ไม่ว่าเงินนั้นจะมาจากไหนนะ คุณจะมีทางหาเงินได้ อยากจะให้ทุกคนลองเอาเงินที่มีอยู่มาขอบคุณบอกรักแล้วดึงดูดเงินได้ จิตใต้สำนึกหรือสมองของเราเนี่ยเขาจะจำแล้วเขาจะดึงดูดมาให้เราจริงๆค่ะเนาะถ้าเราใช้หลักการนี้จะทำให้เราดึงดูดเงินไม่ค่ะไม่ไม่มีสิ้นสุดอะแล้วก็ให้รู้สึกว่าเรามีแล้วนะ เรามีเหมือนลดความอยากลดความโลภอะจะทำให้เรามีเงินเยอะมากขึ้นมากขึ้นด้วยค่ะ สำหรับผู้ที่เริ่มบูชาพระพิฆเนศเป็นครั้งแรกควรเริ่มบูชาในวันอังคาร หรือวันพฤหัสบดี เพื่อเป็นการถวายตัว เป็นผู้ศรัทธาหรือขอเป็นลูกศิษย์ของพระพิฆเนศ และหลังจากที่ถวายตัวแล้ว ก็สามารถ สักการบูชาเป็นปกติได้ทุกวันโดยไม่มีเกี่ยงเวลา จะเป็นฤกษ์ยามใดก็ได้ถือเป็นมงคลทั้งสิ้น ให้อภัยทานหรือชำระจิตใจเป็นอันดับแรก การชำระจิตใจให้สะอาด ถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดก่อนการบูชา เพราะจิตใจที่สะอาดจะเป็นจิตที่มีพลังกล้าแกะกล้าแข็ง ทำให้บูชาอย่างได้เหตุผล ข้อนี้เป็นสิ่งสำคัญ และมีความใกล้เคียงกับพระพุทธศาสนามาก ซึ่งในพระพุทธศาสนานั้น ก่อนจะทำบุญใดๆ ก็จะมีการอาราธนาศีลห้าก่อน เหมือนการซักผ้าให้สะอาดก่อนการย้อมผ้า ในความเชื่อของฮินดูก็เช่นกัน ต้องมีการให้อภัยกับทุกๆคนที่ได้ทำไม่ดีกับเราในวันบูชา ให้จิตใจสะอาดและมีความผ่อนคลายมากที่สุด ชำระล้างร่างกายให้สะอาดและแต่งกายด้วยผ้าสะอาดสีสดใส เมื่อชำระร่างภายในแล้วก็ต้องชำระร่างภายนอกด้วย คือเมื่อใจสบาย แล้วกายก็สบายตาม ต้องอาบน้ำชำระล้างร่างกายให้สะอาด เพราะการบูชาพระพิฆเนศถือเป็นพิธีกรรมที่สำคัญของชีวิตสำหรับผู้ที่มีความศรัทธา เมื่อชำระร่างกายแล้วแต่งกายด้วยผ้าสะอาดที่สดใสแล้ว ก็จะแสดงถึงจิตใจที่เบิกบาน มีความสุข สาม ตั้งเครื่องบูชา หรือเครื่องสังเวย ของที่ใช้ในการบูชาถือเป็นเครื่องบรรณาการที่จำเป็นต้องมือต้องมีให้ลูกให้ถูกจริตขององค์เทพ อย่างองค์พระพิฆเนศนั้น จะเป็นการทำให้ท่านเกิดความพอใจ และจะอำนวยพรให้ ซึ่งมีรายละเอียดปลีกย่อยดังต่อไปนี้ ดอกไม้ สามารถเลือกมาถวายได้ทุกพันธุ์ยกเว้นดอกเยอบีรา แต่ควรเป็นดอกไม้สดจะร้อยเป็นช่อ เป็นพวง หรือเป็นแบบดอกเดียวก็สามารถทำได้ ซึ่งดอกไม้ที่ดีที่สุดคือดอกบัว เพราะในบทสวดของเทพทุกพระองค์ มีหลายๆศกที่กล่าวว่าขอน้อมบูชาเทพผู้มีบทมีพระบาทงดงามดั่งดอกบัว เป็นการยกย่องสรรเสริญว่าทวยเทพทั้งหลายนั้น มีเท่าที่สวยงามเปรียบเสมือนดอกบัวที่งดงาม ต่อมานะคะ คือน้ำก็คือให้เป็นน้ำสะอาดที่ไม่ร่วมกับของมนุษย์นะคะ นมนะคะ ก็คือนมสดที่เป็นนมวัวนะคะ ที่ไม่มีสีไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะ ต่อมาผลไม้ยกตัวอย่างเช่นตามที่ไม่เคยไหว้อาจจะเป็นกล้วยนะคะ หรือผลไม้ทั่วไปเป็นอ้อยนะคะ หรือเป็นมะพร้าวอ่ะนะคะ ขนมหวานก็อาจจะเป็นเอาต่อมานะคะ ก็จะเป็นขนมหวานอาจจะเป็นขนมนะคะ มูทะกะนะคะ อ่ะ ห้ามห้ามใช้เนื้อสัตว์เด็ดขาด เครื่องหอมที่ใช้บูชา อาจจะเป็นธูปนะคะ ทั่วไปนะคะ แล้วก็ไหว้สามดอก ห้าดอก เก้าดอกก็ได้นะ กระถางธูป เทียนวางกำยาน ประทีปนะคะ อาจจะมีหลายอย่างในนี้ก็เขียนรายละเอียดเยอะเหมือนกันเนาะทุกคน อ่ะ การที่ทำพิธีบูชา